นิต้าบ้าบิ่น สวัสดีครับคุณครู เฮ้ย มา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาแต่งเพลงส่งครู เอ้ย ร้องเพลงส่งครู วันนี้นะคะ หนูมากับเพื่อนสุดหล่อชื่อว่า
อีคิวค่ะ แต่ไม่หล่อเปล่าไม่รู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดานิต้ากระยานพงศ์ชื่อเล่นชื่อนิต้า มีนามว่าบ้าบินป.6 เลขที่ 4
ว้าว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 
ใจทำไมล่ะ มาหนึ่งสองสาม
เอาเร็วสิวะ สร้างคลิปตลกแล้ว
มา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพล มีฉายาว่า
อีคิว อย่าพูดนะ
สุดหล่อที่เธอเสียว ไม่เสียวผมหล่อ
อะไร มีฉายาว่าอีคิวซัง
เออ ชั้นป.6 เลขที่ 2 ว้าวว้าวถ่ายก่อนเถอะถ่ายก่อนเถอะ
เพลงชื่อ ฉันชอบพรรณนาโวหาร
ว้าว
มาพรรณนาโวหารนะหนึ่งสองสาม
พรรณนาโวหารฉันชอบที่สุดเลย ได้แต่ง ได้เขียนแบบไม่ต้องเคอะเขินต้นไม้สีเขียวนกร้องเสียงเธอ
ฉันเขียนไปเรื่อยไม่เคยจะเมินฉันชอบพรรณนาโวหารรักรัก
แต่งดีมากเลย มามาค่ะมาเต้นกัน